พัดลมไหม้พัดลมทำงานกระแสสูง พัดลมหมุนผิดทาง blower ที่ซื้อไปแล้วต่อแล้วไม่ถูกต้อง มันมีวิธีแก้ไขง่ายๆทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูวิธีการต่อกันนะครับว่าใบพัดลมหมุนผิดทางแก้อย่างไร เดี๋ยวไปดูครับโอเค blower ตัวนี้มีการส่งเข้ามาจากลูกค้าว่าเกิดปัญหาในเรื่องของการหมุนผิดทาง ซึ่งการต่อผิดเดี๋ยวผมจะดูว่าวิธีการต่อไงโอเคลองเปิดดูว่าสภาพหมุนผิดยังไง ตัวนี้หมุนที่ถูกต้องจะหมุนจากตามเข็มนาฬิกาหมุนจากเที่ยงไปบ่าย3โมงนะฮะดูเข้ามาซูมใกล้ๆมาดูใบพัดมันจะต้องหมุนจากเที่ยงไปแต่ตอนนี้มันหมุนกลับทางมันหมุนจากบ่าย3โมงมันหมุนกลับทางเที่ยงไปบ่าย3โมงหมุนถูกต้องแต่ถ้ามันหมุนจากบ่าย3โมงไปเที่ยงหมุนผิดทางเปิดสวิตช์ back แป๊บนึงดู โอเคหยุด เดี๋ยวดูทิศทางการหมุนตัวนี้ผิดทางการต่อผิดทางทำให้มอเตอร์ไหม้เพราะว่ากระแสมันสูงกระแสมันจะสูงเกินพิกัดของตัวมอเตอร์เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้อย่างไรนะครับมันมีเทคนิคนิดเดียวนะแก้โดยไปสลับที่ตัวมอเตอร์และสลับอย่างไรสำหรับมอเตอร์ single phase ทำการสลับกับมอเตอร์ 3 phase ทำการสลับต่างกันนะครับมอเตอร์ 3 phase กับมอเตอร์ single phase สลับต่างยังไงเดี๋ยวให้ช่างเทคนิคเปิดดูว่าที่ terminal เป็นไงเอาเดี๋ยวเปิดฝา terminal เลยอันนี้คือต่อไปแล้วนะครับผิดโอเคเราทำการเปิดโอเคเปิดออกมาเลยเปิดมาเห็นไหมโอเคเปิดออกมาแล้วทีนี้หมุนออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆว่ามันเป็นอะไรเห็นไหมครับโอ้โหต่อดูแล้วก็รู้เลยมอเตอร์ครึ่งแรงม้า single phase การต่อสายสีน้ำเงินให้อยู่ข้างล่างปกติแล้วมันต้องอยู่ข้างล่างที่อยู่ต้องสายสีดำอยู่ข้างบนการสลับต้องสลับตัวสายที่อยู่ตรงมอเตอร์สายที่เข้าไปข้างในขดลวดเข้าในมอเตอร์โอเคเราถอดออกมาเลยครับเดี๋ยวสลับสายเส้นนี้นะเส้นฝั่งนี้สายที่เข้าไปในไส้มอเตอร์ตัวนี้ไม่เกี่ยวฉะนั้นอย่าสลับผิดที่ถ้าสลับผิดที่อย่างไรมันก็ไม่ได้สลับยังไงก็จะเหมือนเดิมโอเคตรงนี้ผมจะสลับสายให้มันถูกต้องเอาสายสีน้ำเงินตรงนี้นะเอาดูซูมมาใกล้ๆนี่คือตำแหน่งสายที่ต้องสลับคือเส้นนี้น้ำเงินลงล่างสีดำขึ้นข้างบนหรือเรามาดูไดอะแกรมตรงนี้ก็ได้นะไดอะแกรมตรงนี้แต่บางคนดูไดอะแกรมแล้วจะงงสับสนไม่เข้าใจว่ามันหมุนอย่างไรวิธีการดูใบพัดว่ามันหมุนถูกทางไม่ถูกทางไม่ต้องไปดูที่ตูดมันจะดูด้านหน้าดูปล่องทางดูดรูกลมๆทางดูดเข้านี่คือ suction ในการดูดลมเข้านะฮะดูด้านนี้นะลมมันจะเข้าตรงนี้ลมมันจะดูดเข้ารูกลางถ้ารูดูดหมุนจากเที่ยงไปบ่าย3โมงตามเข็มนาฬิกานั่นคือถูกทางลักษณะ blower ลักษณะทรงนี้จะหมุนลักษณะนี้หมุนอย่างนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ต่อผิดทางก็ต้องดูเทคนิคตรงนี้นะครับแล้วเราก็มาดูด้านตัว terminal โอเคเรากลับมาดูที่ตรง terminal โอเคตอนนี้ทางด้านช่างเทคนิคทำการต่อสีน้ำเงินสลับลงข้างล่างสีดำขึ้นข้างบนแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่ากระแสมันจะตกลงจากกระแสที่สูงนะครับกระแสก็จะต่ำลงเพราะมันหมุนถูกทางเมื่อมาทำงานหมุนถูกทางกระแสต่ำลงปริมาณลมมากใช้งานคงทนถาวรยาวนานและการดีไซน์ของเราก็ดีไซน์ capacity ของมันสมมติตัวนี้เลยนะมอเตอร์ครึ่งแรง Mitsubishi Single Phase ตัวนี้นะกระแสอยู่ที่ 4.8 แอมป์ maximum แต่เราจะวิ่งไม่ถึง maximum วิ่งให้ต่ำลงไปประมาณ 80% หรือต่ำกว่านั้นได้ต่ำมากได้ไม่เป็นไรตามการดีไซน์ของตัวลมทีนี้เราจะทำการวัดกระแสแล้วก็ดูทิศทางลมโอเคเอาคลิปแอมมิเตอร์วัดโอเคนะหมุนด้านนี้ปั๊บเดี๋ยวไปดูทิศทางลมว่าถูกไหมเดี๋ยวช่างเทคนิควัดกระแสเลยกระแสก็จะต่ำลงไม่เป็นไรวัดไปก่อนโอเคงั้นเราไป on เครื่องชุด control จ่ายไฟเข้ามาเลยครับ220โวลต์แล้วดูทิศทางการหมุนนะแตะนิดเดียวเพื่อให้กล้องจับทันโอเคแตะนิดเดียวแล้วหยุด ปุ๊บหยุดโอเคเห็นไหมครับถูกต้องละนิดเดียวเทคนิคนิดเดียวเท่านั้นเองตรงนี้นิดเดียวขอให้ดูเคล็ดลับตรงนี้ว่าต่อ terminal ให้มันถูกต้องเป็นเวลาสลับให้สลับตรง terminal ตรงมอเตอร์ไม่ได้ไปสลับสายที่มาเพราะสาย 220 โวลต์ single phase สลับยังไงมันก็จะเหมือนเดิมแล้วบอกเอ๊ะสลับแล้วมันไม่ได้เพราะว่าสลับผิดจุดฉะนั้นจุดสำคัญคือต้องเน้นว่าตรง terminal เดี๋ยวตรงหน้าจอฉายตรง terminal ที่ต้องสลับอีกทีหนึ่งของ single phase เพื่อให้ผู้ชมได้ทราบนะครับว่ามันต่อถูกต้องและช่างเทคนิคทั่วประเทศที่ซื้อ blower จากโรงงานเราไปต่อได้ถูกต้องเทคนิคง่ายและก็สะดวกสบายในการใช้งานนะครับถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นสาระและเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิศวกรและช่างเทคนิคโรงงานเราได้ทำคลิปดีๆออกมาสู่สายตาท่านต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ